โอ้โห อันนี้สวยนะคะนี่ ฝีมือของ FC นะคะ หลายๆ หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ หลายๆสไตล์นะคะ อันนี้จะเป็นฟักทองนะคะ สวยมากเนาะฟักทองนะคะ เป็นฝีมือของ FC ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ส่งมาเนาะ
สีเดียวกันแอดมินนะ
นี่ ก็จะ เห็นไหมเนี่ย
ไหนไหนยายดูสิ
ประดับประดาซะสวยงามเลยนะคะเนาะ
อู้เหมือนมากนี่สีไหนสีเสื้อหนู อุ้ยยาย
นี่
สีนี้สีเสื้อหนูสีอะไรคะ
ไหนไหนไหนรถมาหรือยังเนาะนะคะ ไป ตรงนี้ก็
สีเสื้อหนูไงนี่เสื้อขาว
เซลฟี่
สวัสดีทุกคนสิ
สองเสือวิ่งเข้าก่อนเลย
สวัสดีค่ะ แอดมินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ดีใจขอบคุณนะคะที่มาส่งแอดมินที่
แล้วนี่พอได้ยินเสียงก็มาเลย เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกซื้ออาหารมานะ อาหารหมด โอ้พอเรียกเจ้าปลาน้อยก็ออกมาจากบ้านจากคอนโดเลยนะคะ เขามีคอนโดอยู่นะนี่เจ้าปลาน้อยเนี่ย เดี๋ยว เราเก็บน้ำเราเปิดน้ำทางนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปอะไรช่วยกันเก็บผ้านะคะ ให้ FC ชมตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแม่ดาก็จะรดน้ำต้นไม้ไปด้วยดอกไม้ไปด้วย แล้วก็ทำความสะอาดศาลาของคุณบัวชมพูนะคะ แม่ดาก็เพิ่งได้เห็นคุณบัวชมพูนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณบัวชมพูมากๆนะคะ ที่เมตตาแม่ดานะคะแม่ดาก็จะดูแลทำความสะอาดศาลา คุณบัวชมพูนะคะดีที่สุดนะคะ ได้เนาะเก็บผ้าอยู่ผู้เดียวเนาะ อ้าว กลายเป็นน้ำพุซะแล้วนะคะ FC ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ โอ้โห ดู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  เดี๋ยวแม่ดาไปหาดูก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทางนี้มันอยากล้มมันไม่อยากยืนตรงเลยเนาะ อ้าว มันหายไปไหน มันหายได้ยังไง ฮะ มันหลุดไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องปิดน้ำ อ้าว มาแล้วนะคะ รถนักเรียนนะคะ โน่น มินน้อยนะคะรถนักเรียนมาแล้ว เสือพี่เสือ ลุงเสืออุ้มขึ้นรถนะคะ นี่สวมาส่งนะคะ
มีบุญกับลุงเตจำปาเนี่ย
ฮะ
มีบุญจำปาเนี่ยจะตามไปทุกที่เลยเนาะ
แม่เขาอยู่ไหน
นะพูดถึงไม่ได้เลยนะ
แม่เขาอยู่ไหนเขาก็ตามไปทุกที่
อืม
ตัวนี้เขาแข็งแรงจัง
นะคะยายจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ FC เดี๋ยวยายจะไปกวาดใหม่นะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อันนี้คืออะไรขาวๆนี่ ขาวๆนี่มันคืออะไร เป็นอย่างนี้นะคะ FC อย่าเพิ่งกวาดที่สมอนเลยเก็บก่อนว่ามันเดี๋ยวมันจะปลิวไปเหมือนเดิม
เฮ้ยมีบุญในจำปาเนี่ยฮะเป็นยังไงเนี่ยฮะ ต้องอยู่ใกล้กันขนาดนี้เชียวเหรอ
กลัวแม่หาย กลัวแม่หายต้องตามตลอด
กลัวไม่หายเหรอ
ต้องตามติดตลอด
กลัวไม่หายต้องตามติดตลอด
เพราะแม่ชอบหายบ่อย
ยายมีแมสไหมเนี่ยตกลง
เนี่ยหมดเกลี้ยงเลย
แม่ดามีแมสป่ะแม่ดา
อะไรคะ
แมสแล้วคุณจะเข้าปาก
ไปโรงพยาบาล
ของค่อยอยู่ที่บ้านน่ะมีแต่ว่าเขาไม่ได้ติดออกมา
ยายไปโรงพยาบาลฟันอยู่แต่ว่าปากมันฉีกก็
อ้าวมันเป็นแบบนี้พี่น้อง
อะไรดาด้า
มันเป็นแบบนี้
เป็นแบบไหน
มันเป็นแบบว่าทำกัน
มันมีไส้ทะลักบอกแล้วไม่ใช่ของเล่นนะ
อย่ายกมันมาที่นี่แหละให้ผู้ชายเขายกปวดหลังปวด
ไม่ต้องไปในรถ ยานี้ไปด้วย
ถ้าทางถือเลยได้ประดา ถ้าทางถือ เอามาไปด้วย
ก็ลืมดูเวลาเสือ1 ชั่วโมง 40
เสือลืมอะไรรู้ไหมเสือลืมโหลดอันนี้ให้ยายโปรแกรมโฆษณา
แสดงไม่มีไวไฟ
ไม่ได้โหลดโปรแกรมโฆษณาให้ยาย ทุกคนค่ะ ไปไหน ยายทำไมให้ยายนะคะยายทำยายไปยาย ก็เดินทางขึ้นมาจากที่บ้านด้วย โฆษณาใส่ให้เองเลยไม่ต้องการ โฆษณาใส่ให้เองเฉยเลย
ใช้คำสุดท้าย
นะ
ใช้คำสุดท้ายแล้วผมก็
เห็นยายไม่ใส่
ไม่อ่านข้อมูลนะ มันเป็นพันใช่ไหมทำให้มันทำให้
อันนี้ใส่เราไป
เมื่อคืนตอนนั่งประชุมอยู่ไม่ได้ฟัง
มันไม่มีไฟฟ้า
เขาหาว่าป้าตลอดเวลา ตายแล้วเลิกทำ เดือนละ300ก็ไป
ถ้าไฟฟ้ายายตกดวงละสักพันกว่า โอ้ยแม่มึงชนหัวกู โอ้
ได้เอาน้ำไปใส่ถังน้ำแข็งจะไม่ได้ใส่น้ำแข็งใส่ถังน้ำจะไปอย่างอื่นได้ เออมันจะได้มีน้ำเยอะตรงนี้ก็มาเก็บน้ำ ทางขวามือน้ำบ่าอย่างเดียวเลยนะจะไปใส่ให้หมด ทางขวามือน่ะน้ำเต็มถังเลยนะยายจะย้ายน้ำมาใส่น้ำแข็งไม่จะย้ายน้ำแข็งใส่น้ำ ยายได้หนึ่งคลิปนะคนดูเป็นหมื่น ไปไหนไปตั้งอยู่ อะไรเรื่องอะไร โอ้ยเจ้าของไปเก็บ เจ้าของไปเก็บที่ครัว เราจะไปหรือยังจะฝากถือกล้องไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อ
เดี๋ยวจะหาอันเปิดสปริงเกอร์ไว้ก่อน
อ๋อ
เราจะหาสปริงเกอร์มันหลุดก็เลยจะหาสปริงเกอร์เปิดน้ำไว้ก่อนถึงไปกินข้าว
งั้นเอาของไปเก็บไว้ที่ครัวก่อนนะคุณผู้ชม
ขอบคุณนะคะ เราก็เดี๋ยวไปกินข้าวกินข้าวกินปลากินยาเรียบร้อยแล้วค่อยมาทำต่อเนาะ ช่วงนี้ก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจไม่ได้อ่านไลน์ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ1 ชั่ว